ภาคตะวันออกนะ นะครับ ลองแวะเข้ามาดูตอนนี้มีสินค้าแล้วนะครับตลาดไทยตอนนี้เนี่ยเรียงเต็มเข่งไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปชิมหน่อยดูนะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดไทนะครับ ตลาดไทตอนนี้มีทุเรียนเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ เป็นรถ6ล้อเป็นรถกระบะนะครับ ก็มีทุเรียนเข้ามาเยอะนะครับ วันนี้ผมมีเนี่ยหลายท่านถาม ขายปลีกนะครับนี่ขายปลีก
ขายปลีก 150จ้า
150 บาทนะครับ หมอนทองเหรอฮะ
ค่ะหมอนทองของระยองค่ะ
หมอนทองของระยองนะครับ ที่ตลาดไท 150 บาทนะครับ ขายปลีกนี่เยอะเลยนะครับ มีพันธุ์อะไรบ้างครับ กระดุม
อันนี้นกกระจิบค่ะ
นกกระจิบ
ค่ะ กับชะนีก็หมอนทองค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
นกกระจิบขายส่งยังไงอ่ะ
200ค่ะ
100 ยกเข่งเนาะกิโลขึ้นอ่ะ 30-40 โลขึ้นไปอยู่ที่100
ค่ะ ค่ะ 30-40 โลขึ้นไป
บาท
ใช่ค่ะ
ชะนี100 บาท ชะนี100 บาท ยกเข่ง40 โลขึ้นเฮ้ยชะนีเท่าไหร่นะ
ชะนี100
100นะกระจิบ100นะครับ ที่ตลาดไทนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาดูเยอะมากๆเลยขอบคุณนะครับ อันนี้ขายปลีกราคาเท่าไหร่อ่ะ
ขายปลีกค่ะ150
150นะโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับโอ้โหเยอะเยอะนะครับ วันนี้ที่ตลาดไทนะครับ1ร้านผ่านไป ผมพาเดินไปดูก่อนนะครับ ร้านที่โปรโมทอยู่เดี๋ยวผมไปดูนะครับ ครับ ขอให้ที่นี่ค้าขายร่ำรวยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ สวัสดีครับโอ้นี่ กินอะไรอ่ะทุเรียนอะไรอ่ะ พันอะไรนี่พันอะไรชะนี
ชะนีครับ
ชะนีอร่อยไหมอร่อยนะหวานนะครับ
อร่อยครับ
โอ้โหนะครับ นี่ที่ตลาดไทนะครับ ตลาดไท เยอะมากเลย ขายส่งกิโลขึ้นนะพี่อันนี้พันอะไรอ่ะลูกเล็กดี
นี่พวงมณีครับ
พวงมณีนะนี่ขายอยู่ไงครับ
60 บาทครับ
60 บาทเนาะพันเล็กไซส์เล็ก
ประมาณโล 5โล 4 โล
ลูกหนึ่งนะ
5
ลูกหนึ่งเนี่ยลูกเล็กลูกจิ๋ว
อันนี้โลหนึ่งครับ
เนี่ยนะครับ ลูกจิ๋วนะครับ ก็ประมาณ น่าจะไม่ถึงโลนะลูกนี้ อยู่ที่60 บาทนะครับ กี่กิโลขึ้นครับตรงนี้
นี่โลหนึ่งขึ้น
ประมาณ30
อ๋อนี่ครับ
โล40 โล
อันนี้6 70 โล
70 โลเนาะเข่งนี้นะครับนะครับ อยู่ที่60 บาท ครับ ก็เนี่ยครับมาเป็นคันรถเลยนะครับ เยอะดีนะครับ อันนี้เป็นของภาคตะวันออกนะ นะครับ ลองแวะเข้ามาดูตอนนี้มีสินค้าแล้วนะครับ
ที่
โหหลายร้านเนี่ยผมพาไปดูขอบคุณนะครับ
ลง YouTube เหรอครับ
YouTube นะครับ ขอบคุณนะครับ
ชื่อช่องอะไรนะ
ของผม yutthapong Chanal นะครับ yutthapong Chanal
อะไร ยุทธพงศ์
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่โอ้โหนี่ดูลีลาการเคาะ เป็นไงนี่สุกหรือยังพี่
สุกครับผมสุก
สุกเลยนะ
ครับผม
โอ้นี่นะครับแค่ฟังเสียงก็รู้นะครับ
เนื้อ ครับเราฟังเสียงก็รู้ครับสุกเนื้อดีมากครับสวย
นี่อันนี้ก็สุกแล้ว
ครับผม
โอ้
ครับ
นะครับนี่ฝีมือนะครับมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ
ใช้รถสุกใช้รถ ขายรถสุก
สุกท้ายรถเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมเฮงๆรวยๆครับพี่
ครับผม
ครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านตอนนี้ร้านเจ๊ยุ้ยนะครับที่ผมเคยถ่ายนะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ข้างหลัง นะครับแต่ว่าเจ๊คนเดิมนะครับร้านเจ๊เบนนะครับเจ๊เบน เจ๊ยุ้ยคนเดิมนะครับ อยู่ล็อกเท่าไหร่นะเจ๊ ล็อกที่17นะครับ
17มาหาได้
แต่ว่ามาอยู่ท้ายซอยนะครับท้ายๆนะครับลองเข้ามาดูนะครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แวะมาหาได้
ได้ครับผม นะครับบรรยากาศก็ยัง คง มี ทุเรียนเรื่อยๆนะครับ นี่คือทุเรียนนะครับที่ตลาดไทยตอนนี้เนี่ยเรียงเต็มเข่งไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปชิมหน่อยดูนะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ลองเข้ามานะครับ เนี่ย สุก นะครับสุกก็เขียนสุกเลยนะครับ สุก พาเข้าไปดู เรื่อยๆนะครับ พี่สวัสดีครับหมอนส่งเท่าไหร่ครับพี่ ตอนนี้ หมอน
110ค่ะอันนู้น100เดียว
มี110กับ100เดียวนะครับหมอนทองนะครับชะนีครับ
อันนี้มัน85 80ค่ะ
ชะนี85 80เริ่มต้นที่80นะครับที่ตลาดไทยนะครับผม ให้ดูเนื้อนะครับที่ตลาดไทยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับที่ตลาดไทยตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทุเรียนก็เต็มไปหมดแล้วนะครับที่ตลาดไทยแต่นี่ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูกาลดีเท่าไหร่นะครับแต่เริ่มตัดหมอนทองก็จะตัดภาคตะวันออกก็จะตัดในช่วงของเดือน เมษายนนี้นะครับประมาณวันที่10ทุเรียนที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นชะนีพวงมณีนะครับรวมถึงก้านยาวกระดุมนะครับจะเป็นส่วนใหญ่แต่หมอนทองก็พอมีอยู่นะครับราคาก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับก็จะราคาประมาณนี้นะครับเพราะว่าที่ตลาดไทยชะนีก็80ขึ้นนะครับยกเข่งก็ประมาณ40-50 โล บางเจ้าก็60 โลนะครับ ลุงสวัสดีนะครับ ชะนีขายส่งยังไงอ่ะ
โลละ80 บาท
โลละ80นะตอนนี้ ชะนีมีชะนีมีหมอนไหม
อันนี้หมอนครับ
หมอนทองขายยังไงครับตอนนี้
หมอนทองก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่เบอร์
แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ไซส์แต่เบอร์นะครับ
ก็ 120
ตอนนี้บรรยากาศท้ายรถนะครับ ก็เริ่มมี พ่อค้านะครับ ได้นำทุเรียนมาวางที่ท้ายรถนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะเข้าไปถามอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เริ่มมีแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงฤดูกาลอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้แค่เป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเป็นฤดูกาลจริง ๆ ตรงที่ท่านมองเห็นตรงนู้นนะครับ ตลอดเส้นทางตรงนี้ก็จะมีเต็มไปด้วยทุเรียนครับแต่ตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าเริ่มแล้วครับ เริ่มยังไม่ถึงดีเริ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ
ครับเริ่มฤดูกาลทุเรียนเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ได้เข้าไปดูมาก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับพื้นที่นะครับ บางร้านก็มีการประมูลนะครับ พื้นที่ล็อกใหม่ก็อาจจะมีย้ายตำแหน่งร้านนะครับ อย่างร้านนี้คือร้านเจยุ้ยนะครับที่ผมเองเคยไปสัมภาษณ์เมื่อฤดูกาลปีที่แล้วนะครับ เจ๊น่ารักมากนะครับ ลองเข้าไปดูร้านของเจ๊เขานะครับ เจยุ้ยนะครับที่ล็อก 17 นะครับ ตรงเข้าไปท้ายซอยหน่อยนะครับโปรโมทให้ เจ๊เขาหน่อยนะครับ เจ๊เขาน่ารักนะครับ ใจดีด้วยนะครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่จะเดินทางไปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ตลาดก็เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ มี ทุเรียนอยู่นะครับ ในช่วงนี้เป็นทุเรียนภาคตะวันออกเข้ามา แต่ว่าท้ายรถก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ผมก็เดินทางไปมาแล้วไปดูให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว คอยติดตามกันกันแล้วกันนะครับ ติดตามกันยาวๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปทุกที่ที่มีทุเรียนผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆนะครับ อย่างเช่นเงาะที่ภาคตะวันออกก็จะไปดูกันเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายให้ชมฝากติดตามไว้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมทำผิดไป ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขนะครับ หากผมผิดยังไงก็ว่ากล่าวตักเตือนนะครับ แนะแนวผมในทางที่ดีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไปศึกษาวิชาทุเรียนอยู่นะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ